สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์
สวิตช์ RC
ปรับไฟนะครับ เราก็จะปรับแบบนี้นะครับ เราต้องตั้งไว้ให้เป็น นี่นะครับ อันนี้เรา test นะครับ เวลาเรา บิด นี่นะครับ ศูนย์ กลางนะครับ เวลาเราบิดซ้าย นะครับ เขาก็จะมา เวลาเราเร่งเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ RC นะครับ ใช้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ บิดไปทางนี้สตาร์ทพึ่งเครื่องติดแล้วนะครับ เราก็ กลับมาไว้ที่ตรงกลางนะครับ พอเราบิดไปทางขวาก็คือดับเครื่องนะครับ เป็นสวิตช์ดับเครื่อง ติด ดับติดดับแบบนี้นะครับ สวิตช์ RC สวิตช์ที่ใช้กับ วิทยุบังคับนะครับ วิทยุบังคับเราสามารถควบคุมได้เลย โดยที่เส้นกลางเป็นสาย COM นะครับ เส้นซ้ายจะเป็นสาย on เส้นขวาเป็น C นะครับ NC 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 แล้วก็ NC
นี่เป็นการทดสอบนะครับสำหรับสวิตช์
ครับ
RC นะครับ สวิตช์ RC 1 Channel นะครับ แต่ทำงานถึง2 Channel 2 ซีกนะครับ คือผลัก1 Channel นะครับ เราเร่งสุด ผลักขึ้นสุด ก็ ด้านหนึ่งผลักขวาสุดก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ขึ้นสุด ขวาสุดนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เรา test นะครับ ขวาสุด ตรงกลางนะครับ ตรงกลางจะอยู่อย่างนี้ ตรงกลาง กลางจะไม่ทำอะไรนะครับ พอไปซ้ายก็จะติดนะครับ ขวาก็ติดด้านหนึ่งนะครับ ใช้สตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ท แล้วก็ stop นะครับ ดับเครื่อง กับติดเครื่อง นะครับ สวิตช์ RC ของเรานะครับ ก็ใช้งานได้ไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ต้องไปขยายนะครับ 5 แอมป์ ไฟเข้าก็คือ เอาไฟบวกมาเข้าเส้นนี้นะครับ เส้นขาว แล้วเขาจะต่ออยู่ที่เส้นสีเขียวนะครับ ขาวเขียว เวลาทำงานก็คือขาวส้ม ขาวส้มจะต่อกันนะครับ เวลาไฟติดก็คือขาวส้มต่อกันนะครับ ขาวส้มต่อกัน ขาวติดก็คือย้ายจากสีเขียวมาเป็นสีส้มนะครับ ถ้าไฟติดก็คือย้ายจากสีเขียวมาสีส้ม ถ้าไฟดับก็คือจะย้ายมาต่อที่สี เขียวอยู่นะครับ พอติดก็จะวิ่งไปสี ส้มนะครับ
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว สวิตช์สตาร์ท RC นะครับสำหรับวิทยุ บังคับนะครับ